สวัสดีค่ะ ช่อค่ะทุกคน อุ้ยกลองสั้นนานเลยที่ไม่ได้มาทักทายกันนะคะ ก็อย่างที่ หลายๆคนหรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะคะ ช่อก็ตอนที่คลิปล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะเป็นคลิป บินจากสุวรรณภูมิไปอุบลราชธานีนะคะ ก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นที่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ ถึงมันจะเศร้านะคะ แต่ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าชีวิตคนเรามันต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สองของการหยุดพักของช่อไปเลยนะคะ คลิปคลิปก่อนหน้านั้นก็คือตื่นตื่นเช้ามาแฟนบอกว่าเออฉันมี ของขวัญของเขาเรียกอะไรนะคะ ของขวัญคริสต์มาสของเดือนธันวาคมเลย จริงๆอ่ะแกซื้อให้ช่อตั้งแต่วันที่ช่อน่ะยังไม่ได้กลับเมืองไทยเลย อืมและทีนี้ด้วยความที่แบบว่า พอมีเรื่องที่บ้านปุ๊บมันต้องบินด่วนบินกลับด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้มาเปิด วันนี้ก็ถือเรื่องงามยามดีนะคะ เป็นการเอ่อเริ่มต้นคลิปเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นการเริ่มต้นคลิป ดีๆให้กับตัวเองนะคะ ก็คือมาเปิดของขวัญให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือของเก่านะคะ เมื่อปีที่แล้วช่อได้คลิปแบบนี้ ไอ้ช่อได้ของขวัญแบบนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ julkalender ใช่ไหม เออใช่ เหมือนว่าปีนี้มันเป็นปีมันเหมือนว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของการเปิดของขวัญค่ะทุกคน อันเนี้ยกล่องของปีที่แล้วนะคะ ซึ่งช่อเก็บไว้ คือทุกคนมันน่ารักอะช่อก็เลยเก็บไว้นะคะ พอมาปีนี้ค่ะทุกคน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ช่อจะให้ดูนี่ มันเป็นแบบนี้ คือน่ารัก แพ็กเกจคือน่ารักมาก น่ารักมาก อันนี้อันนี้อันใหม่นะคะ อันนี้อันเก่าแต่แดง เห็นไหม <laughs> ก็คือยังน่ารักทั้งคู่อะค่ะ ก็ยังแบบว่าสไตล์เปิดก็เหมือนเดิม นี่ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเปิดเนาะ ไม่ได้ไปทำงานค่ะทุกคนหยุด <laughs> นี่อุ้ย นี่ค่ะ อืม เหมือนเดิมนะทุกคน เปิดน้องเขาก็จะเปิดแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแป้น ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งใดๆแล้วว่ามันน่ารักมาก เป็นอะไรที่แบบว่าเปิดกี่ทีหัวใจฉันก็ยังฟูเหมือนเดิม คือมันน่ารักมากทุกคน <laughs> นี่นะคะ ได้มาตัวนี้ เราก็จะเริ่มดึงของขวัญออกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ก็คือวันนี้นะคะ เริ่ม <laughs> ช่อได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรียงกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ข้างล่างนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะจ๊ะว่าข้างในแต่ละกล่องมีอะไรบ้าง ซึ่งช่อแอบเปิดแล้วทุกคนมันจะต่างกันเหมือนของมันจะต่างออกไป จากปีที่แล้วอ่ะ เออ มันแพ็กเกจคือน่ารักมาก แล้วของก็ต่างออกไปเยอะมากด้วย มาเปิดกันจ้ะได้แล้วค่ะ
มา
ก็แกะกล่องออกมาแล้วนะ จนถึงวันที่ สิบสี่ ก็คือของวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าวันหนึ่งเขาเรียกอะไร วันแรกเราจะได้อะไร <laughs> ไม่ใช่วันหนึ่งสิ ดูเอาลงนิดนึง เดี๋ยวทุกคนไม่เห็น นี่ มา ไม่เห็น ไม่เห็นหน้าช่อไม่เป็นไรนะ เอาให้เห็นกล่องนะคะ ให้เห็นของขวัญกัน เอาแกะตูดเฉยเลย ตัวนี้ก็เป็นแชมพูนะจ๊ะบอกเลย shower เอ่อ shower cream เป็นครีมอาบน้ำนะคะทุกคน วันแรก เป็นครีมอาบน้ำของอะโวคาโด แต่แดคือน่ารักมาก อ่ะ กล่องที่สองต่อไปเลยนะจ๊ะ ยาวๆกันไปเลย ตัวนี้ช่อยังใช้ไม่หมดเลยขี้ผึ้ง ตัวนี้ค่ะ ยังใช้ไม่หมดเลย คือจะบอกว่ามันใช้ดีมาก แต่ว่าต้องเวลาออกไปข้างนอกอะทานะคะ ทุกคนต้องทาแบบว่า ทานข้าวหรือว่าดื่มน้ำเสร็จก็คือทาทาทาเลยอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะมากเลยตัวนี้จริงๆ ปากคือดีค่ะ อันนี้ห้า อันนี้วันที่สาม มันคืออะไรจ้า The Body Shop อ๋ออันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะทุกคน เวลามาร์กหน้า เวลามาร์กหน้าเสร็จแล้วก็แบบว่าเอ่อ ตัวเซรั่มบำรุงหน้า เออ ตัวเซรั่มบำรุงผิวจ้า เออ มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ ว่าไป ว่าบาป สามแล้ว อ่ะสี่นี่นะคะ วันที่สี่ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เป็นครีมนะคะ ครีมทามือ มือแห้ง รู้สึกว่ากลิ่นนี้ อ่า ช่อยังไม่มีนะ กลิ่นมะนาวค่ะทุกคน ช่อได้แต่ของ เอ่อ มะม่วง แล้วก็ได้ของ เอ่อ สตรอเบอรี่ ปีนี้ได้มะนาว อ่า แล้วก็ต่อด้วยวันที่ห้า กล่องที่ห้า จะได้ อุ้ย The Body Shop อ๋อ อันนี้เป็นเอ่อ hand wash เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ ครีมล้างมือ เออ สบู่เจ สบู่เหลวล้างมือ hand wash นะคะ ห้าแล้ว ต่อไปหก เอา เอาเจ็ดออกก่อน กล่องหก ตะมุตะมิน่ารัก มีแบบว่าแกะนี่ออกด้วยนะ ตัวนี้คืออะไรจ๊ะ ตัวนี้เป็นแชมพูนะคะ เป็นแชมพู คือชอบจะบอกว่ากลิ่นน้องมันเป็น ผลิตจากธรรมชาติแท้เนาะกลิ่นน้องก็จะแบบว่าไม่แรงมากแต่ว่ากลิ่นคือละมุนนะคะทุกคนหอมหอมติดตัวหอมละมุนน่ะหอมอ่อนๆน่ะ นี่นะคะอันที่หกก็จะได้ครีมนวดเอ้ยก็จะได้แชมพูดูซิก็จะหกทุกคนละวันที่เจ็ดจ้า วันที่เจ็ดกล่องน้อยมากน่าจะเป็นขี้ผึ้ง <laughs> ขี้ผึ้งที่ทาปากทุกคน อ่านี่หาที่เปิดไม่เจอกล่องมันน่ารักเกิน อู้ย ปีที่แล้วช่อได้เป็น coconut นะคะเป็นมะพร้าวปีนี้ช่อได้ สตรอเบอรี่ <laughs> น่ารักดูมันก็จะเป็นรูปปากนะคะทุกคนเป็นรูปปากเอออุ้ยน่ารัก อ่ะวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดมาเลยจ้ามาเรื่อยๆเลยจ้า อุ้ยตัวนี้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะขัดขี้ไคลเวลาอาบน้ำปุ๊บใช้เอ่อสบู่เหลวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมานี่อืมตัวนี้น่ารักปีที่แล้วไม่ได้นะคะปีนี้ได้ แล้วก็ตามด้วยวันที่เก้าเก้าเก้า เก้าหรือหกก็ไม่รู้มา แต่ใดๆคือเก้า <laughs> เพราะว่าหกเราเปิดไปแล้ว บ้าบอ conditioner เมื่อกี้ได้แชมพูไปแล้วก็ตามด้วย conditioner นะคะชอบบอกเลยนะว่าใครที่ ใช้เหมือนว่าแพ้พวกสารพวกอะไรเงี้ยแล้วต้องการที่จะใช้ของ original เขาเรียกอะไรนะคะของธรรมชาติแท้นะคะชอบแนะนำนะ The Body Shop ทุกคน คือมันดีดีจริงๆ เก้าแล้วก็ต่อด้วยสิบจ้านี่จ้ะสิบ ทุกคนเริ่มไม่เห็นหน้าช่อแล้ว <laughs> ทุกคนเริ่มไม่เห็นหน้าช่อแล้วช่อไปไหนเนี่ย <laughs> โอเคมาเห็นหน้ากันแล้วทีนี้สิบแล้วนะคะ ตัวนี้ ทินเนอร์ <laughs> ทินเนอร์สั้นโทนเนอร์นะคะเครื่องตัวเช็ดเครื่องสำอางตัวเนี้ยเดี๋ยวช่อจะให้ดู <laughs> ต้องเอามาให้ดูคือปีที่แล้วน่ะช่อได้เห็นไหมคะช่อใช้ทุกคนคือมันใช้ดีนะมันหอมมันแบบว่ามันไม่มีกลิ่นอะไรเลย แล้วมันแบบว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันเช็ดสะอาดอะทุกคนดูค่อยๆเช็ดค่อยๆใช้ทุกคนคือมันดีอ่ะเนี่ยค่ะใช้หมดไปครึ่งหนึ่งละแล้วอันนี้ก็ได้มาใหม่นี่ เป็นโทนเนอร์เช็ดเครื่องสำอางนะคะใช้ดีจริงๆทุกคนดู เลิศบอกเลยว่าเลิศมาก หนุ่มๆสมควรซื้อให้สาวๆนะคะบอกเลยว่าถ้าซื้อเซตนี้ให้สาวๆนั้นรักตายเลยจริงๆอ่ะเท่าไหร่ละสิบแล้วก็ต่อด้วยสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดไปไหนอ๋อสิบเอ็ดอยู่นี่ <laughs> หลงสิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นตัวมาร์กหน้านี่นะคะ เป็นตัวมาร์กหน้าซึ่งช่อก็ใช้แล้วพอมันพอมีตัวมาร์กหน้ามาทุกคนทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังพอมาร์กหน้านักเนี่ยเสร็จแล้วจะมีตัวนี้มาให้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าช่อจะไปได้ตัววันที่เท่าไหร่นะคะวันนี้เปิดแค่ถึงวันที่สิบสี่พอมาร์กหน้าเสร็จนู่นนี่นั่นตามด้วยครีมนี้จ้าวิตามินจะบำรุงอุ้ยเลิศ ตัวมาร์กหน้า ต่อไปจ้าสิบสอง สิบสองเธอคืออะไร สิบสองเธอคืออะไร อันนี้ดม อืมน้องเป็นครีมอาบน้ำ น้องเป็นครีมอาบน้ำนะคะสำหรับผิวแห้งจ้าแม่ คือดีอ่ะ จริงๆอ่ะพอเขาเขียนว่ามังโก้ ดมตอนแรกนะคะ คิดว่าเป็น ลูกเสาวรสทุกคน พูดแล้วน้ำลายแตกหอมมาก ดีค่ะ <laughs> ดีจังเลย ผิดแล้วค่ะ ใส่ผิดอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ใส่แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ สิบสองแล้วตามด้วยสิบสามจ้า มาสิบสามอุ้ยตายแม่ล่วงสิบสามหนักมาก ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ ตัวนี้มันคืออะไรขออ่านก่อนนิดนึง The Body Yogurt จ้า เลิศหรูอลังการไม่ไหว ทำไมมันหอมขนาดนี้ หอมแทบจะวิญญาณออกจากร่างเลย หอมอ่อนแบบหอมมาก ก็จะเป็นครีมนะคะทุกคน ครีมโยเกิร์ตนะจ๊ะทุกคน อาบน้ำเสร็จปุ๊บปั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 ๊บ ฉันรักจังเลย The Body Shop ตามด้วยวันที่สิบสี่วันสุดท้ายนะคะ คือวันนี้มา ได้อะไรจ๊ะ ในที่สุดฉันก็ได้ นี่ <laughs> ฉัน ฉันไม่ต้องลวงแล้วอ่าป้าแล้วจ้ะ โอ้ my god หอมมาก อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อะไรมีสักอย่างนี่แหละ หอมมากทุกคน เห็นไหม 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 ไม่จับอีก โอ้ไม่จับ แต่มันหอมมาก อ่า อืม แทบจะกินยาก <laughs> นี่นะคะ หนึ่งถึงสิบสี่ธันวาคมของช่อก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ฉันรัก The Body Shop <laughs> โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ ที่ช่อให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปช่อจะเริ่มเปิดวันที่ เอ่อ สิบห้าจนถึง วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะคะ เป็นคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งถึงสิบสี่ก่อนนะคะ โอเคไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ ที่มาดูคลิปช่อนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ เดือนนี้ขอให้ทุกๆคนเลย มีแต่รอยยิ้มนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ